แม่นี่แก้มมาทางนี้ลูกมานั่งกับแม่ดีกว่า แม่ได้คลิปให้
ไปไหน นู่นนู่น
นี่งานกักตัว รวมตัวกักตัว
ไม่ได้มือ
21 คน งาน
โอ้มึงนะ มึงแค่นี้มึงก็จะ
ยิ่งกว่าตำบลหนึ่งบ้านเดียว
ไปนะ ใครจะเดินออกไปนอกเนี้ยต้องบอกกันก่อนนะเด็กๆอ่ะ
เอ๊ะเอาดิ
กักตัวห้ามไปไหน
วนเอา
โควิดเป็นเหตุให้ครอบครัวรวมตัว
เอา อะไรขยาดเลยเหรอ
21 คน
นอนเกาหัวเลย
นั่นแหละเอาจริง บ้านผมเหมือนกันแล้วก็คนภาคอีสานอะไรเงี้ยพวกงานบวชงานเลยโอ้โหเต็มที่ เต้นกันอะไรกันยิ่งมีพวกหน้าห้างหน้าอะไรเงี้ยนะโอ้โหมันจัด
แล้วเจอโอ้ ให้โหอยู่นั่นอ่ะพอเราหยุดนั่นก็โอ้โหอย่างเงี้ย
มันเก็บกดมานานไงไม่ได้เต้นหลายปีไง ไม่รู้ว่าไม่มีคนรู้จักกูหรอก
ไม่เราเคยไปพี่เคยไปภาคอีสานไหมภาคอีสานมันจะมันกว่านี้เยอะเลยแต่เพียงแต่ว่ามันแต่เสียงเดียวมันแพง
เลยน้ำแข็งจะได้ไปเอา เอาแก้วใครแก้วมันเฮ้ยไม่เอาไม่เอา
แข็งไว้เมื่อเช้ามันรู้
ล้างถังลงแข็งไว้เหมือนรู้
นี่งานกักตัวตระกูลบัวแก้ว
ล้างแล้วก็ให้กังมา
ไปไหนไม่ได้ครับ21 คน
เลยพี่เอาเลย
ตระกูลใหญ่ครับ
แกไม่ต้องใช้ตะเกียบแล้วลูกใช้ช้อนไปเลย ทำโลดนะห้ามทำรอนช้อนโลดนะ
เดินเบาๆนะ
พี่บงไม่เอาพี่